นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรับมอบสิ่งของและเงินบริจาคโดยองค์การสุรากรมสรรพสามิตมอบแอลกอฮอล์เพื่อส่งมอบให้กับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าโรงพยาบาลรามาธิบดีและกรมควบคุมโรคโรงงานไพ่กรมสรรพสามิตสนับสนุนเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทให้กับสถาบันมะเร็งแห่งชาติและดร.ณัฐยาพัฒนวานิชนันท์อดีตที่ปรึกษากระทรวงสาธารณสุขมอบเงินจำนวน สี่แสน บาทให้กับโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาสถาบันโรคทรวงอกโรงพยาบาลศรีธัญญาและโรงพยาบาลวังน้อยนอกจากนี้บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า แก่กระทรวงสาธารณสุขด้วย